Hello, everyone. Welcome to English with Clue A. We will read Smile 5 all together. 1, 2, 3, go! Unit 5, Unit 5, Unit 5, help our planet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 . What animal can you see? คุณสามารถเห็นสัตว์อะไร How many cars are there in the picture? มีรถยนต์จำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ Are there any the taxis on the street? มีรถแท็กซี่บนถนนใช่ไหม What is the man in a white shirt doing? ผู้ชายเสื้อสีขาวกำลังทำอะไร Can you see a bus stop? คุณเห็นป้าหยุดรถประจำทางใช่ไหม Newspaper หนังสือพิมพ์ Bottle ขวด Can กระป๋อง Glass แก้ว Paper กระดาษ Pl Plastic bag ถุงพลาสติก Rubbish ขยะ Bin ถังขยะ Recycle แปรรูปนำมาใช้ใหม่ Reuse ใช้ซ้ำ We read them พวกเราอ่านพวกมัน we write on this พวกเราเขียนบนสิ่งนี้ is in your notebook มันอยู่ในสมุดของคุณ we put rubbish in them พวกเราใส่ขยะในพวกมัน they can be plastic or glass พวกมันสามารถเป็นพลาสติกหรือแก้ว we buy water and other drinks in them เราซื้อน้ำและเครื่องดื่มอื่นๆในพวกมัน They are from the market. พวกมันมาจากตลาด We put our shopping in them. พวกเราใส่ของที่ซื้อในพวกมัน They are metal. พวกมันเป็นโลหะ They are used for food and drink. พวกมันถูกใช้สำหรับอาหารและเครื่องดื่ม r e c y c l e glass bottles. ขวดแก้วนำมาใช้ใหม่ Reuse plastic bags. ถุงพลาสติกที่นำมาใช้ซ้ำ Put rubbish in the bin ใส่ขยะในทั้งขยะ Recycle newspaper แปรรูปหนังสพิมพ์นำมาใช้ใหม่ Recycle cans แปรรูปกระป๋องนำมาใช้ใหม่ r i t e on to size of paper เขียนกระดาษทั้งสองหน้า Save water ประหยัดน้ำ May recycle glass bottles and cans เมแปลร,รูปขวดแก้วและกระป๋องนำมากลับมาใช้ใหม่ What do you do to help our planet? คุณทำอะไรเพื่อช่วยโลกของเรา I recycle glass bottles. ฉันแปรรูปขวดแก้วและนำกลับมาใช้ใหม่ I put rubbish in the bin. ฉันใส่ขยะลงในถังขยะ Bus อ่างอาบน้ำ Tap ก๊อกน้ำ Electricity ไฟฟ้า สวิตช์ออฟปิดสวิตช์ unplug ถอดปลัก plant พืชปลูก cut down ตัดทอนตัดตัดทิ้ง dirty สุกปรก clean สะอาด clean your teeth But turn off the tap ทำความสะอาดฟันแต่ปิดก๊อกน้ำ have a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว don't have a bath ไม่อาบน้ำในอ่างอาบน้ำ recycle paper แปรรูปก,กระดาษแล้วนำมาใช้ใหม่ Unplug the TV ถอดปลั๊กทีวี Switch off the lights ปิดไฟ Don't cut down trees อย่าตัดต้นไม้ Ask and answer with your partner ถามและตอบกับคู่ของคุณ Don't throw away rubbish อย่าทิ้งขยะ Save plastic bags ประหยัดการใช้ถุงพลาสติก Don't throw away cans. อย่าทิ้งกระป๋อง Turn off lights. ปิดไฟ Plant trees. ปลูกพืช Recycle paper. กระดาษรี c ซเคิ You can save the forest. คุณสามารถช่วยป่า It makes your school dirty. มันทำให้โรงเรียนคุณสกปรก You can save electricity. คุณสามารถช่วยประหยัดไฟฟ้า Make the air clean มันทำให้อากาศสะอาด You can reuse them สามารถใช้ซ้ำได้ Don't throw away rubbish because it makes your school dirty อย่าทิ้งขยะเพราะมันจะทำให้โรงเรียนของคุณสกปรก My resolutions ความตั้งใจของฉัน I need to help the planet ฉันจำเป็นต้องช่วยโลก I'm going to recycle glass bottles ฉันจะใช้ขวดแก้วซ้ำใหม่ I'm going to throw rubbish in the bin ฉันจะทิ้งขยะลงถังขยะ I'm going to write on both sides of paper ฉันจะเขียนกระดาษทั้งสองหน้า When I clean my teeth เมื่อฉันทำความสะอาดฟันของฉัน I'm going to turn off the tap ฉันจะปิดก๊อกน้ำ I'm going to save water ฉันจะประหยัดน้ำ I'm going to recycle cans. ฉันจะแปรรูปกระป๋องแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ What are you going to do? คุณกำลังจะทำอะไร Can do e some s small things at home to help our planet. ค a าทำบางสิ่งบางอย่างที่บ้านเพื่อช่วยโรคเรา He switches off lights when he leaves the room. เขาปิดไฟเมื่อออกจากห้อง He does not. Leave the fridge open and he always u n p l u g TV and computers. เขาไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้และเขาจะถอดปลั๊กทีวีและคอมพิวเตอร์เสมอ He knows that when they are on standby, they also use some electricity. เขารู้ว่าเมื่ออยู่ในโหมดเตรียมพร้อมพวกเขาก็ใช้ไฟฟ้าด้วย He also turn off the taps. when he is not using water เขาปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ได้ใช้น้ำ he has a shower not a bath เขาอาบน้ำด้วยฝักบัวไม่ได้ใช้อ่างอาบน้ำ he remembers to reuse things too เขาจำได้ว่าจะนำสิ่งต่างๆกลับมาใช้ใหม่ด้วย he uses glass bottles and plastic bags again เขาใช้ขวดแก้วและถุงพลาสติกซ้ำอีกครั้ง 6% of the Earth's surface is rainforest. 6%ของโลกคือปา่าฝน Rainforests are very important to our planet. ป่าฝนสำคัญมากๆสำหรับโลกของเรา They are home to lots of animals. เป็นบ้านของสัตว์ต่างๆมากมาย Monkeys, snakes, ants, birds, and butterflies live in the rainforest. ลิงงูมดนกผีเสื้อต่างอาศัยอยู่ในปน่าฝน Lots of food comes from rainforests อาหารมากมายมาจากป่าฝน Some examples are chocolate, coffee and bananas ตัวอย่างเช่นช็อกแลตกาแฟและก้วย Things we use every day like paper and some medicines also come from rainforests สิ่งต่างๆที่พวกเราใช้ทุกๆวันเช่นกระดาษและยาต่างๆก็มาจากปา่าฝน r a i n f o r e s t help to make the air clean too. ป่าฝนช่วยทำให้อากาศสะอาดเช่นกัน We all need r a i n f o r e s t but some people are cutting down trees in the f o r e s t พวกเราจำเป็นต้องมีปา่าฝนแต่คนบางคนกำลังตัดต้นไม้ในป่าฝนต่างๆ We should save our r a i n f o r e s t พวกเราควรจะอนุรักษ์รักษาป่าฝนของพวกเรา We live in l e i t o n but we do not like it there. พวกเราอาศัยอยู่ในเมืองเลตันแต่พวกเราไม่ชอบที่นั่น It is not a very nice town. มันไม่ใช่เมืองที่ดีนัก There is a lot of rubbish in the street and in the park because we do not put it in the bins. มีขยะมากมายบนถนนและในสวนสาธารณะเพราะว่าพวกเราไม่ใส่ขยะในถังขยะ We do not save water and in summer we sometimes have no water in our houses พวกเราไม่ประหยัดน้ำในฤดูร้อนบางครั้งทำให้พวกเราไม่มีน้ำใช้ในบ้าน We do not plant trees and it is always hot พวกเราไม่ได้ปลูกต้นไม้และมันทำให้อากาศร้อนตลอด we do not recycle paper, glass, or cans because there are no recycling bins. พวกเราไม่ได้แปรรูปกระดาษแก้วและกระป๋องเพราะว่าไม่มีทั้งขยะสำหรับรีไซเคิล And near the town there is a big mountain of rubbish. และใกล้เมืองก็มีกองขยะขนาดใหญ่ It is getting bigger every day. มันใหญ่ขึ้นทุกๆวัน but now we are going to be green we are going to make le'tanizers แต่ขณะน,นี้เมืองพวกเราจะเป็นสีเขียวพวกเราจะทำให้เลดานดีขึ้น thank you very much for your attention goodbye bye bye